สวัสดีครับ พบกับผมสุระนวลประดิษฐ์ในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดกันอีกครั้งนะครับ อี พี นี้จะชวนคุณมาคุยเรื่อง แปด คำพูดที่มักจะออกจากปากของ Loser หรือว่าคนขี้แพ้นะครับ คำพูดที่หนึ่ง เดี๋ยวค่อยเริ่ม เดี๋ยวค่อยเริ่มวันจันทร์ เดี๋ยววันปีใหม่ค่อยเริ่ม เดี๋ยววันที่พร้อมทุกอย่างแล้วจะลงมือ วันอะไรๆทำนองนี้มันจะกลายเป็นวันในตำนานของใครหลายคน มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นในอุดมคติของการเปลี่ยนแปลงชีวิต อย่างเช่นการจะเริ่มออกกำลังกาย การจะลดน้ำหนัก จะเลิกบุหรี่ จะเขียนหนังสือ จะเรียนภาษาใหม่ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่จะผัดผ่อนไปเรื่อย แต่ว่าสิ่งที่น่าขำก็คือมันมักจะเป็นวันหน้าเสมอ และนั่นคือกับดักของการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ คนจำนวนมากใช้วันที่ยังมาไม่ถึงมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายของวันนี้ เพราะว่าการเริ่มต้นในวันนี้ การเริ่มต้นในตอนนี้ มันเจ็บจริง มันเหนื่อยจริง มันต้องลงมือจริง ในขณะที่การรอวันต่อๆไปทำให้คนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง แค่รู้สึกว่าตัวเองนั้นยังเป็นคนที่มีแผนการ ยังไม่ได้ล้มเลิก แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว มันก็แค่การเลื่อนการล้มเหลวออกไปเฉยๆเท่านั้นเอง เวลาไม่ได้รอใคร และความสำเร็จก็ไม่เลือกวันที่จะเริ่มนะครับ คนทุกคนจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ว่าคนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ คือคนที่ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อย่างไม่ประมาท พวกเขาจะไม่ได้รอวันที่รู้สึกพร้อม เพราะรู้ดีว่าความรู้สึกนั้นจะไม่มีวันมาถึงอย่างสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับ การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเงื่อนไขอะไรพิเศษเลย แค่ตัดสินใจจะลงมือก็เพียงพอแล้ว การลงมือในวันนี้อาจจะไม่ใช่ต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แค่ก้าวแรกเล็กๆก็พอ เพราะว่าเมื่อเราเริ่มเคลื่อนไหว เมื่อเราเริ่มเคลื่อนที่ เมื่อเราเริ่มไปข้างหน้า ความกลัวก็จะค่อยๆจางลง แล้วก็ความเฉื่อยชาก็จะค่อยๆหายไป และแรงขับภายในก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นโดยอัตโนมัติ อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้เช้า อย่ารอให้เป็นวันจันทร์ อย่ารอให้เป็นวันปีใหม่ เพราะว่าชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยเริ่มต้นจากการรอ แต่ว่ามาจากการลุกขึ้นทำในตอนนี้ ในวันนี้ แม้มันจะยังไม่สมบูรณ์แบบก็ตามนะครับ คำพูดที่สองที่คนขี้แพ้มักจะพูดก็คือ ไม่ใช่ความผิดของฉัน เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น สิ่งแรกที่พวกคนขี้แพ้จะทำก็คือ มองหาคนผิด มองหาต้นเหตุภายนอกเพื่อที่จะบอกตัวเองว่า ฉันไม่ผิด ซึ่งมันช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นชั่วคราวเท่านั้น ลดแรงกดดัน ลดความรู้สึกผิด และลดภาระความรับผิดชอบ แต่ว่ามันไม่เคยช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเลย การโยนความผิดให้คนอื่น อาจจะทำให้คุณดูสะอาด ดูเป็นคนที่ไม่มีบาดแผล ไม่มีข้อบกพร่อง แต่ว่าสิ่งที่แลกมาก็คือพลังในการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตราบใดที่คุณยังบอกตัวเองว่า ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นั่นแปลว่าฉันไม่มีทางแก้ไขมันได้ และนั่นก็คือกับดักที่ทำให้คนจำนวนมาก ย่ำอยู่กับที่ ทั้งที่พวกเขาฉลาด มีศักยภาพ และก็มีโอกาสมากมาย คนที่เติบโตเร็วคือคนที่กล้ายอมรับว่า แม้ฉันจะไม่ใช่เป็นคนก่อปัญหา แต่ฉันรับผิดชอบกับการอยู่ในสถานการณ์นี้ และฉันสามารถที่จะเปลี่ยนมันได้ด้วยวิธีการหรือความสามารถบางอย่างของฉัน การรับผิดชอบไม่ใช่การยอมรับผิดเสมอไป แต่คือการยอมรับพลังที่อยู่ในมือเรา เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ โลกนี้ไม่แฟร์ บางคนมีต้นทุนมากกว่า บางคนมีทางลัด แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริงก็คือ การตอบสนองของเราที่มีต่อสิ่งนั้น เราเลือกได้ว่าเราจะยอมแพ้หรือว่าจะลุกขึ้นสู้ จะโทษคนอื่น หรือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราทำได้ เมื่อคุณหยุดโทษคนอื่น แล้วก็หันมาโฟกัสที่พลังของคุณที่สิ่งที่คุณทำได้ ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่เคยคาดฝัน เพราะว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในโลกภายนอก แต่ว่ามันอยู่ในจิตใจที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง และกล้าที่จะเปลี่ยนมันด้วยสองมือของคุณเองนะครับ ประโยคที่สามที่คนขี้แพ้มักจะพูดก็คือ ฉันทำไม่ได้หรอก คำพูดนี้ฟังดูเป็นเหมือนเรื่องเล็กๆ ฟังเผินๆมันเหมือนเป็นแค่การยอมรับขีดความสามารถหรือว่าขีดจำกัดของตัวเอง แต่ว่าในความเป็นจริงมันคือประโยคที่ทรงพลัง แต่ว่าทรงพลังในทางลบนะครับ มันคือประโยคที่เปลี่ยนคนเก่งให้กลายเป็นคนธรรมดาธรรมดา และก็เป็นประโยคที่ตัดอนาคตทั้งชีวิตด้วยความเชื่อเดียว ไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับความสามารถ แต่ทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพ และศักยภาพจะไม่มีวันถูกปลดล็อก ถ้าเราไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงในตัวเรา ความเชื่อที่ว่าฉันทำไม่ได้ มันเป็นเหมือนประตูเหล็กที่ปิดหัวใจและก็สมองของเราไม่ให้พัฒนา เพราะว่าพอเราเชื่อแบบนั้น เราก็ไม่พยายาม ไม่ค้นหา ไม่ค้นคว้า ไม่ทดลอง และสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นความจริง นั่นก็คือเราทำไม่ได้ ในความเป็นจริงแล้วทุกทักษะความสามารถในโลกนี้เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นภายหลัง ไม่ได้ถูกสืบทอดมาตั้งแต่กำเนิด คนที่พูดได้ดีในวันนี้อาจจะเป็นคนที่เคยพูดติดอ่างเมื่อก่อนนี้ คนที่วิ่งได้ไกลอาจจะเคยล้มตั้งแต่ไม่กี่เมตรแรกที่เขาเริ่มวิ่ง คนที่เป็นผู้นำอาจจะเคยกลัวการยกมือพูดหน้าชั้น ทุกคนเริ่มจากไม่รู้ ไม่เป็น ไม่เก่งก่อนเสมอ ถ้าใจคุณกำลังบอกว่าฉันทำไม่ได้ ให้คุณลองเปลี่ยนเป็นฉันยังทำไม่ได้ แล้วก็ลงมือหาทาง แม้จะล้ม แม้จะช้า แม้จะผิดซ้ำ เพราะการที่คุณไม่เคยพยายามเลย มันคือการล้มเหลวที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ แล้วขอให้จำไว้ว่าความกลัวทำให้เราพูดว่าไม่ได้ แต่ว่าความกล้าจะทำให้เราถามว่าแล้วจะทำยังไงให้ได้ล่ะ คำถามนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต คำพูดที่คนขี้แพ้มักจะพูดอย่างที่สี่ก็คือ มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมต้องเป็นฉันทุกที เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามใจคิด คนขี้แพ้ก็มักจะเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แล้วก็บ่นว่าทำไมต้องเป็นฉัน หรือว่าแบบนี้มันไม่ยุติธรรม แต่นั่นแหละคือกับดักที่ซ่อนอยู่ในคำว่ายุติธรรม เพราะในโลกของความจริง ความยุติธรรมในแบบที่เราวาดฝันไว้ ไม่มีอยู่จริง ชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนเริ่มต้นที่จุดเดียวกันเท่ากัน บางคนเกิดมาพร้อมกับต้นทุนที่สูงกว่า บางคนต้องปีนขึ้นจากหลุมลึก แต่ว่าคำถามไม่ใช่ว่ามันแฟร์หรือว่ามันไม่แฟร์ แต่ว่าคำถามก็คือ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างกับสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ การไปโฟกัสกับความไม่ยุติธรรม คือการใช้พลังงานที่เรามีอยู่อย่างจำกัดไปกับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันทำให้จิตใจของเราติดอยู่กับความคับแค้น ความโกรธ ความน้อยเนื้อต่ำใจ จนเราลืมมองไปว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เราควบคุมได้จริง สิ่งที่คนสำเร็จส่วนใหญ่มีร่วมกัน ไม่ใช่โชค ไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่เหนือกว่าคนอื่น แต่คือความสามารถในการมองปัญหาเป็นโอกาส มองอุปสรรคเป็นบทเรียน และมองว่าความไม่แฟร์ ความไม่ยุติธรรม เป็นแรงผลักดันแทนที่จะเป็นข้ออ้าง ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ ไม่เท่าเทียม หรือว่าด้อยกว่า ให้ถามตัวเองสมัยว่า แล้วเราจะใช้สถานการณ์นี้เป็นแรงส่งเรายังไง เพราะว่าความไม่ยุติธรรมอาจจะทำให้คุณล้ม แต่ถ้าคุณลุกขึ้นด้วยใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม คราวนี้มันก็จะกลายเป็นของขวัญล้ำค่าที่ปลอมตัวมาในรูปแบบของความไม่ยุติธรรมครับ อย่าเสียเวลาอ้อนวอนให้โลกเปลี่ยนมาเท่าเทียมเพื่อคุณ จงใช้เวลานั้นทำเพื่อตัวเองให้เหนือกว่าความลำเอียงนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ได้ทุกอย่างอย่างยุติธรรม แต่คือคนที่สร้างบางอย่างขึ้นมาได้ แม้โลกจะไม่เคยให้อะไรเขาเลยสักอย่าง คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ อี พี นี้ไปอ่าน ก็สามารถที่จะแจ้งขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากส่วนของคำอธิบายใต้คลิปนะครับ และท่านใดอยากจะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยตอนนี้นะครับ ประโยคที่คนขี้แพ้มักจะพูดประโยคที่ห้าก็คือ ฉันไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเป็นหนึ่งในคำพูดที่ถูกใช้บ่อยที่สุดในยุคนี้ ฟังดูเผินๆมันเหมือนจริง แต่ว่าลึกๆแล้วมันคือคำโกหกที่เราบอกกับตัวเอง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบเท่านั้นเองครับ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลกหรือเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่จำนวนชั่วโมงที่เรามี แต่ว่าอยู่ที่การจัดลำดับความสำคัญว่าใครใช้เวลากับอะไร ใครใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เมื่อเราพูดว่าไม่มีเวลา ความจริงก็คือเรายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นมากพอ เราอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่ให้ความรู้สึกว่าเราสบาย อย่างเช่นการเลื่อนหน้าจอมือถือทั้งวัน ดูซีรีส์หลายๆตอนติดต่อกันทุกวัน นั่งบ่นกับเพื่อน นินทาคนอื่น แต่ละวันผ่านไปเร็วมาก เพราะว่าเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ถ้าอยากจะรู้ว่าสิ่งใดสำคัญกับคุณจริงๆ ก็ให้ดูจากปฏิทินและบัญชีเวลา ไม่ใช่ดูจากสิ่งที่คุณพูด เพราะว่าเวลาไม่เคยโกหก มันสะท้อนว่าอะไรคือคุณค่าที่คุณให้กับสิ่งต่างๆ อย่ารอให้มีเวลาว่าง เพราะว่าเวลาว่างไม่มีอยู่จริง ต้องสร้างเวลาขึ้นมา อย่างเช่น ตื่นเช้าเพิ่มขึ้น สามสิบ นาที ปิดมือถือในช่วงค่ำ ลบแอปที่คุณต้องคอยเลื่อนดูหน้าจอตลอดเวลาออกไป ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ลดการสังสรรค์ที่ไม่จำเป็น ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ได้ส่งเสริมเป้าหมายชีวิตของคุณ เป็นต้นนะครับ แล้วคุณก็จะพบว่าแท้จริงแล้วคุณไม่ได้ขาดเวลา แต่คุณขาดการเลือกให้ถูกต้องว่าจะให้ความสำคัญกับอะไรก่อนเท่านั้นเอง ความสำเร็จไม่ใช่ผลลัพธ์ของการมีเวลามากกว่าคนอื่น แต่เป็นผลลัพธ์ของการใช้เวลาที่คุณมีเท่ากับคนอื่นอย่างมีคุณค่า เพราะเมื่อคุณเลือกอย่างตั้งใจแล้วก็รอบคอบ เวลาหนึ่งชั่วโมงของคุณอาจจะมีค่ามากกว่า สิบ ชั่วโมงของใครอีกหลายคนนะครับ คำพูดที่คนขี้แพ้มักจะพูดคำพูดที่หกก็คือ ฉันรู้สึกถูกลบหลู่ดูหมิ่น ทุกวันนี้ความรู้สึกถูกทำร้ายจิตใจกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายเพียงแค่คำพูด การแสดงออก คอมเมนต์ หรือแม้กระทั่งน้ำเสียง และในหลายกรณีก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนมีหัวใจมีความรู้สึก แต่ปัญหาจะเริ่มต้นเมื่อเราหยุดอยู่ในจุดที่เรารู้สึกเจ็บ เราไม่ยอมพาตัวเองให้เดินต่อไปยังการเยียวยาและการเติบโต ความรู้สึกไม่โอเคกับคนอื่น หรือว่าความไม่สบายใจกับบางสิ่ง ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าการยึดติดอยู่กับมันต่างหากที่ทำให้เราติดอยู่ในบทบาทของเหยื่อ โดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเรายอมให้ตัวเองรู้สึกแย่เมื่อมีคนลบหลู่เรา นั่นคือสัญญาณเตือนว่าเรากำลังมอบพลังของตัวเองให้กับคำพูดของเขา เราปล่อยให้ใครบางคนมากำหนดอารมณ์และความมั่นใจในตัวเองแทนเรา ในความจริงไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ ถ้าคุณไม่ยอมให้เขามีอำนาจอย่างนั้นเสียอย่างหนึ่ง การเติบโตทางจิตใจเริ่มต้นจากการเปลี่ยนคำถาม จากเขาพูดกับฉันแบบนี้ทำไม ไปเป็นฉันจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ หรือว่าฉันจะตอบสนองกลับไปแบบที่ทำแล้วยกระดับตัวเองได้ยังไง การไม่ถือโทษไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่ว่ามันคือความเข้มแข็งในระดับที่ลึกซึ้ง มันเป็นพลังในการรักษาใจตัวเองให้ไม่สั่นไหวไปตามลมปากของใคร เป็นการเลือกตัวเองให้ตัวเองเป็นผู้ควบคุม ไม่ใช่ให้คนอื่นมาควบคุม สุดท้ายจริงๆแล้วความสงบในใจไม่ได้มาจากการที่คนทั้งโลกทำดีกับเราปฏิบัติดีต่อเรา แต่ว่ามาจากการที่เราไม่ปล่อยให้สิ่งเลวร้ายเล็ดลอดเข้ามาทำลายคุณค่าภายในที่เรารู้ว่าเรามี คำพูดที่เจ็ดที่คนขี้แพ้มักจะพูดก็คือ แกมันห่วย คำพูดที่แสดงความเกลียดชังไม่ว่าจะออกมาด้วยเสียงเบาหรือเสียงดังล้วนแต่เป็นพิษทั้งต่อคนฟังและก็ต่อคนที่พูดเอง การพูดว่าแกมันห่วยไม่ใช่แค่การดูถูกใครบางคน แต่มันคือภาพสะท้อนของความเจ็บปวดในใจของคนที่พูดออกมา บางครั้งเราไม่ได้เกลียดคนอื่นจริงๆ เราแค่ไม่ชอบสิ่งที่เขาทำให้เรารู้สึก เรารู้สึกด้อยกว่า เรารู้สึกโดนกระทบกระเทียบ หรือว่าโดนเตือนเรื่องที่เรายังจัดการไม่ได้ในตัวเอง เวลาที่คุณรู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจ หรือว่าอยากจะประชดประชันใครสักคน สิ่งที่ควรถามตัวเองไม่ใช่เขาทำผิดอะไร แต่ควรถามว่าทำไมเราถึงรู้สึกแรงกับเรื่องนี้ เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่างรุนแรง มันคือสิ่งที่เรายังไม่เคลียร์กับตัวเอง การพูดทำร้ายคนอื่นไม่เคยทำให้เราเติบโต มีแต่จะเพิ่มบาดแผลในใจมากขึ้นไปอีก ยิ่งคุณดึงคนอื่นลงต่ำ คุณก็ยิ่งถ่วงตัวเองลงไปด้วย โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะว่าแรงปะทะทางอารมณ์นั้น มันสะท้อนกลับมาหาเราเสมอ ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง จิตใจที่มีพลังจริงๆ ไม่ใช่จิตใจที่ตะโกนด่าคนอื่นได้ดังที่สุด แต่คือจิตใจที่สามารถเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความเข้าใจ เปลี่ยนความรำคาญให้กลายเป็นความเมตตา และเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วการทำร้ายใครไม่ได้พิสูจน์ว่าเราเหนือกว่าใคร แต่กลับแสดงว่าเรายังไม่รู้วิธีดูแลแผลแห่งจิตใจของตัวเองเท่านั้นเอง หากคุณอยากเป็นคนที่มีพลังจริง จงเริ่มต้นจากการเปลี่ยนคำพูดแบบทำลาย เป็นคำพูดแบบสร้างสรรค์ แม้ในวันที่คุณเจ็บปวดที่สุด เพราะนั่นแหละคือการเติบโตที่แท้จริง เติบโตด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ คำพูดที่คนขี้แพ้ชอบพูดประโยคที่แปดก็คือ ฉันเหนื่อยเกินไป ความเหนื่อยเป็นสิ่งที่คนทุกคนรู้จักดี ใครๆก็เคยเหนื่อยกับเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง แต่ว่าคำนิยามหรือว่าความหมายของมันไม่เหมือนกันสำหรับคนแต่ละคนนะครับ บางคนเหนื่อยเพราะว่าทำงานหนัก บางคนเหนื่อยเพราะว่าใช้พลังกับสิ่งที่ไม่ได้เติมเต็มตัวเอง และบางคนก็เหนื่อยเพราะไม่อยากลุกขึ้นมาเผชิญกับชีวิต คำว่าฉันเหนื่อยจึงมีหลายชั้น มันอาจจะแปลว่าฉันไม่อยากพยายามแล้ว หรือแปลว่าฉันไม่เห็นความหวังในสิ่งที่ทำอยู่ มากกว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าทางร่างกายจริงๆ เมื่อเราพูดว่าเหนื่อยเกินไป สิ่งที่เราต้องพิจารณาไม่ใช่แค่ว่าเรานอนพอหรือยัง แต่ว่าคือสิ่งที่เราทำอยู่ มันตอบโจทย์ชีวิตเราจริงไหม เพราะว่าถ้าคุณกำลังทำสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณหลงไหล แม้จะเหนื่อย แต่คุณก็ยังอยากจะลุกขึ้นทำต่อไป ในทางกลับกันถ้าคุณหมดไฟ คุณหมดแรง คุณหมดใจ แต่ว่าคุณยังต้องฝืนทำต่อ นั่นคือสัญญาณว่าคุณอาจจะไม่ได้ขาดพลังงาน คุณอาจจะไม่ได้เหนื่อยจริง แค่คุณกำลังขาดเป้าหมายในสิ่งที่มีความหมายเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกความเหนื่อยจะต้องฝืนให้ผ่านไปเสมอ เพราะว่าบางครั้งการหยุดพักสักนิด การทบทวนตัวเองสักหน่อย อาจจะทำให้คุณค้นพบว่าที่แท้แล้วคุณไม่ได้หมดแรง คุณอาจจะแค่กำลังหลงทาง อย่าปล่อยให้คำว่าเหนื่อยกลายเป็นข้ออ้างที่ตัดโอกาสของตัวเอง หากมันเป็นความเหนื่อยที่เกิดขึ้นจากการผลักดันตัวเองไปข้างหน้า ก็จงภูมิใจกับมัน แต่ถ้ามันเป็นความเหนื่อยจากการละเลยตัวตน ก็ให้กลับมาหาตัวเองก่อน แล้วค่อยก้าวต่อไป เพราะว่าการมีวินัยไม่ได้แปลว่าคุณต้องอดทนเสมอไป แต่มันคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะผลักดันตัวเอง และเมื่อไหร่ควรจะฟังเสียงข้างในเพื่อให้เดินต่อได้โดยที่ชีวิตไม่พังนะครับ นั่นคือแปดประโยคที่คนขี้แพ้มักจะพูดติดปาก แต่ถ้าบังเอิญคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งในคนที่มักจะพูดคำพวกนั้นออกมาเป็นครั้งคราว ก็ลองฟังสิ่งที่คุณควรจะทำในข้อที่เก้านะครับ ข้อเก้า พลังของการเปลี่ยนวิธีคิด ความต่างที่แท้จริงระหว่างคนที่ก้าวไปข้างหน้ากับคนที่ย่ำอยู่กับที่ ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ ฐานะหรือว่าโอกาส แต่มันคือวิธีคิด มุมมองของเราที่มีต่อตัวเอง มีต่อชีวิต และก็มีต่อสิ่งรอบตัว หลายคนอาจจะเกิดมาพร้อมกับจุดเริ่มต้นที่คล้ายกัน แต่ว่าทำไมบางคนไปได้ไกล ในขณะที่อีกคนกลับวนอยู่ที่เดิม คำตอบคือ mindset หรือว่าวิธีคิดที่เรายอมให้ควบคุมชีวิตเราในแต่ละวันนะครับ เมื่อคุณใช้คำพูดที่จำกัดตัวเองอย่างเช่น ฉันทำไม่ได้ มันไม่แฟร์ ฉันไม่มีเวลา นั่นเท่ากับว่าคุณไม่ได้แค่พูดลอยๆ แต่ว่าคุณกำลังลงโปรแกรมในสมองของคุณเองว่าคุณไม่มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย และเมื่อความคิดแบบนี้มันฝังแน่นเข้าไปทุกวันทุกวัน มันก็จะค่อยๆกลายเป็นชีวิตจริงของคุณ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเปลี่ยน mindset แม้เพียงเล็กน้อยทุกวัน เปลี่ยนจากคำว่าทำไม่ได้มาเป็นตอนนี้ฉันยังไม่รู้วิธี แต่ฉันจะพยายาม เปลี่ยนจากคำว่าฉันเหนื่อยมาเป็นฉันขอพักและไปต่อ หรือว่าเปลี่ยนจากคำว่าไม่ยุติธรรมมาเป็นจะเอาให้ชนะแม้ระบบจะลำเอียง แค่นั้นชีวิตคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทาง วิธีคิดเชิงบวกไม่ได้แปลว่าคุณต้องหลอกตัวเองแบบคนโลกสวย แต่ว่ามันคือการตั้งใจเลือกความคิดที่สร้างพลังแทนที่จะดึงพลัง เพราะชีวิตของคนเราเจอเรื่องหนักเท่ากันไม่ได้ แต่ทุกคนเลือกตอบสนองได้ไม่เท่ากัน ทุกวันคือโอกาสในการฝึกเปลี่ยนมุมมอง ไม่ใช่แค่เพื่อรู้สึกดี แต่เพื่อทำให้ได้ดีขึ้นจริงๆ ทุกครั้งที่คุณจับได้ว่าตัวเองกำลังใช้คำพูดแบบคนที่จะล้มเลิก จงหยุดและก็เปลี่ยนมันทันที อย่าปล่อยให้คำพูดทำลายตัวเองกลายเป็นนิสัยของคุณที่คุณพูดบ่อยๆ และจำไว้ว่าการเปลี่ยน mindset ไม่ใช่เรื่องของการตื่นเช้ามาพร้อมกับแรงบันดาลใจ แต่มันคือการเลือกอย่างตั้งใจทุกวันว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน อยู่ในฝั่งที่จมอยู่กับข้ออ้าง หรือว่าฝั่งของความก้าวหน้า ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดพูดคำพูดเดิมๆที่ฉุดรั้งเราไว้ และก็เริ่มใช้คำพูดใหม่ที่ผลักเราไปข้างหน้า เพราะว่าเมื่อ mindset เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนตาม สรุปสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แปด คำพูดที่มักออกจากปากของ loser หรือว่าคนขี้แพ้ หนึ่ง เดี๋ยวค่อยเริ่ม การผัดวันประกันพรุ่งคือศัตรูของความก้าวหน้า อย่ารอวันพรุ่งนี้ อย่ารอวันปีใหม่ อย่ารอวันสำคัญ อย่ารอวันที่เหมาะสม เพราะว่ามันไม่มีจริง ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตต้องเริ่มวันนี้ ตอนนี้ สอง ไม่ใช่ความผิดของฉัน การโยนความผิดให้คนอื่นทำให้คุณเสียพลัง ทุกอย่างอาจจะไม่ใช่ความผิดของคุณก็จริง แต่มันคือความรับผิดชอบของคุณที่จะเปลี่ยนมัน สาม ฉันทำไม่ได้หรอก ไม่ใช่คุณทำไม่ได้ คุณแค่ยังไม่รู้วิธี ความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนคำพูดเท่ากับเปลี่ยนชีวิต สี่ มันไม่ยุติธรรมเลย โลกไม่เคยแฟร์สำหรับทุกคน คุณไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่คุณเลือกได้ว่าจะยอมแพ้ หรือใช้มันเป็นแรงผลักให้คุณไปต่อ ห้า ฉันไม่มีเวลา เวลาไม่เคยมีพอสำหรับคนที่ไม่จัดลำดับความสำคัญ ถ้าบางสิ่งสำคัญพอ คุณก็จะหาเวลาให้มันได้เสมอ หก ฉันรู้สึกถูกลบหลู่ดูหมิ่น การถูกกระทบคือเรื่องปกติ แต่การยึดติดอยู่กับความรู้สึกนั้น จะทำให้คุณกลายเป็นเหยื่อ จงเลือกที่จะเติบโต แทนที่จะเก็บเอาไว้เพื่อเจ็บ เจ็ด แกมันห่วย คำพูดทำลายคนอื่น สะท้อนความเจ็บในตัวคุณ ยิ่งคุณดึงคนอื่นลงต่ำ คุณก็ยิ่งตกต่ำตามไปด้วย จงเลือกใช้คำพูดที่สร้างพลัง และยกคนอื่นให้สูงขึ้น แปด ฉันเหนื่อยเกินไป ทุกคนเหนื่อยได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนเหนื่อยแล้วจะหยุด คนที่มีเป้าหมายชัดจะหาทางไปต่อแม้ในวันที่หมดแรง และถ้าคุณเคยเผลอพูดคำใดคำหนึ่งในแปดคำนั้นออกมา จงแก้ไขด้วยข้อที่เก้า เก้า พลังของการเปลี่ยนวิธีคิด วิธีคิดคือเข็มทิศชีวิต ถ้าคุณอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ จงเริ่มต้นจากเปลี่ยนคำพูดและความคิดในทุกๆวัน เลิกใช้คำพูดที่ฉุดรั้งคุณไว้ แล้วเลือกคำพูดที่ผลักดัน เพราะว่าคำพูดสร้างความคิด ความคิดสร้างการกระทำ และการกระทำสร้างชีวิตของคุณ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และก่อนจบ อี พี นี้ขอฝากหนังสือแปลเล่มหนึ่งนะครับ ที่เป็นผลงานแปลของผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับ ผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึงร้อยหน้านะครับ แต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้า ผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดา พลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเอง หนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลน ผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับ หนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษา มียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า สี่สิบ ล้านเล่มด้วยกันนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิก อ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับ เพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมา แต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปี อยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้น ก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จ ทุกความล้มเหลว เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่าน แต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนด แต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้าสิบ มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอ แม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุด และดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิด เขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลา ผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเอง แล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่ แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเอง ชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้อง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจ ใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด และกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับ จากหน้าที่ สิบแปด ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้น และแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผิน แต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณ และพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวย คนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจก แม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกัน และจากหน้าที่ ยี่สิบแปด เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจ แม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุด ก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการ แม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ รวมค่าส่งทั่วประเทศ และก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ Ebook ให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ สอง วิธีนะครับ ถ้าจะสั่งทาง Line Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ at unlimited mindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ